สวัสดีครับ มาได้ครับ กิน ตำยังบูครับเพิ่นตำไว้ในตู้เย็น <laughs> ก็เลยมื้อนี้มาดึกครับติดภารกิจเลย มีหยังในตู้เย็นก็เลยหาออกมากินครับนี่ครับ มีตำกับผัดหมี่ครับ ตำบักหุ่งขาวเอแตะ บ่รู้ว่าไผตำไว้ กับหน่อไม้ครับหน่อไม้ ต้ม มาเลยครับแซ่บๆกันมื้อนี้ก็ กินของในตู้เย็นครับ เสียดายคัน นี่ก็ มาครับมานี่ มื้อนี้มีเอฟเฟกต์แหน่จักหน่อยเด้อครับเด้อ <laughs> เอฟเฟกต์ใส่หนวดใส่เข้าไป มาเด้อครับมาแซ่บๆกัน ตำบักหุ่ง จักเพิ่นใส่หยังแหน่ มากินนำกันนะครับเด้อแซ่บๆลูกชิ้นเพิ่นใส่ลูกชิ้นลูกชิ้นหยังบ่ลูกชิ้นปูอัดบ่ เป็นลูกปูไหมครับ เป็นลูกปูบ่ แม่นลูกปู กินปู มาแล้วครับเด้อแซ่บๆกัน <laughs> ทานกัน นี่ มีเอฟเฟกต์ครับ ลองเฮ็ดเบิ่ง มันสิเป็นจั่งใด มาเราทำกันงามดึกครับ จักทุ่มเนาะ 4 ทุ่มเนาะ มาเด้อครับเด้อ ครับ โอ้ขาวแตะนึกว่าสิบ่แซ่บแซ่บอยู่ตัว เอา มาแล้วครับเด้อ จับ พริกครับ จำกันนะครับเนาะ เราทาน ผัดหมี่กับตำบักหุ่ง แซ่บคือกัน สีสันบ่เป็นตากิน ซอก็แซ่บครับ มา มา จำกันน้อง <coughs> มาดึก ติดภารกิจ เลยมากินดึกแน่นะครับมื้อนี้ ทีแรกว่าจะบ่กิน เอฟซีเรียกร้องมา <laughs> มึงสิกินหยังกูเบิ่งเลยเนาะมื้อนี้ <laughs> เปิดตู้เย็นเห็นตำบักหุ่งกับผัดหมี่กับหน่อไม้ เลยจัดเลยครับ มาเลยครับเนาะ ครับ เห็นขาวแอะแตะเนี่ย นึกว่าสิบ่แซ่บ <coughs> รอบดึกครับ ครับ มาเด้อครับนะ แซ่บๆ รอบดึก 4 ทุ่มกว่าละ มีเอฟเฟกต์หนวดเคราแน่หน่อยครับ พอดีโหลดกล้องมาครับ แซ่บๆ เหมือนกันครับ จักเอฟเฟกต์มันสิอยู่บ่ เพราะว่าเปิดกล้องวิดีโอครับ มันจะเป็นหนวดเคราเด้ ลองเบิ่ง <laughs> แซ่บเหมือนกันครับ มาครับมา แซ่บเหมือนกันเด้อ ต่อท่าไปแล้ว แซ่บเหมือนกันนะครับ ยอด เริ่มจิตใจละ กับพริกหน่วยเนาะ มาเด้อครับเด้อ แบบ วิ่งเข้า มีหนวดปานแขก ยอดครับ จั่งใดก็ ฝากกด ตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับครูสาธิต <coughs> ได้ไหม กิน ทำคลิปต่อไปครับ มามาครับ โอ้ เริ่มเผ็ดแล้วครับ นี่แหละมัน ขาวได้แล้ว สุดยอด ว้า แซ่บคือกัน <laughs> จ้องมันจ้องอย่างไรครับจ้องเข้า มันเป็นเอฟเฟกต์เข้า ในกันแซ่บๆกันนะครับนะ โอ้ เห็นแล้ว มา มา ของเหลือในตู้เย็นครับ เลยเฮ็ดเองครับมื้อนี้ มาค่ำมาดึก มันมีเหลือในตู้เย็นก็เลยเอามาเวฟ แซ่บๆ เหมือนกันครับ ครับ มาครับมา โอ้ ยอดครับ ไปแล้ว มันมี กับตำบักหุ่งเข้ากันอยู่ กินข้าวครับ <laughs> รอทานด้วยกัน มาครับเนาะ มันมีใส่กะหล่ำปีไว้ครับ เอ้ย กะหล่ำ ครับ ของเพิ่นเฮ็ดไว้แต่ยามของ มันเหลืออยู่ในตู้เย็นครับ เลยมาเอามากิน แรกก็ว่าจะบ่กินแล้วครับ ครับ สำหรับทุกคนครับ เริ่มเฮ็ด แซ่บตัวละ ผัดหมี่ รอบดึก กินแล้วนอน บ่อ้วนแล้วมันรู้ไปเนาะ กินแล้วนอน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับเนาะ ครูสาธิตพาแซ่บครับ ทาง YouTube Facebook อะ ณัฐชัย โคตรสงครามครับ แล้วก็เพจครูสาธิตพาเฮ็ดพาทำ พาเลี้ยงพาแซ่บครับ ตรงไหนก็ฝากไว้ด้วยครับเด้อ ช่วยเป็นกำลังใจ กดติดตาม เดี๋ยวช่วงนี้บ่ทันได้กล้าจุอยู่ครับ เดี๋ยวให้ผ่านโควิดก่อน บ่คือจั่งอยู่ต่างจังหวัดเนาะ อยู่ในกรุงเทพฯ มันบ่คือต่างจังหวัด หากินยาก แนวสดๆ สะอาดๆ อยู่ต่างจังหวัดน่ะ ออกจากโครง สดสะอาด ครับ นี่อยู่ในกรุงเทพฯ หากินยากครับ ที่เฮ็ดสะอาด เดี๋ยวสิจุให้เบิ่งครับ คอยติดตามคลิปต่อไปครับ ตับหวานๆ เนาะ เห็นแต่เพิ่นกิน ผู้นั้นผู้นี้กิน เฮาบ่ทันได้กล้า อยู่ในกรุงเทพฯ เนาะ บ่กล้า ย้านมันบ่สด มันบ่สะอาด ย้านโรคนำอะครับ เบิด อย่างนึงเลย ครับ เข้าเท่เนาะ เข้าท่านะ มันเข้ากันนะ มาครับ ครับ กินผู้เดียวคือเก่าแหละครับ อยู่บ้าน ครับ โอ้ ยอด รอบดึกก็สิง่วงๆ แหน่จักหน่อยครับ โอ้ กินเบิดไปถาดบักใหญ่หนึ่ง จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยครับเด้อ ในมื้อนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ปลอดภัยจากโควิด มื้อนี้ก็ส่ำนี้เนาะ สวัสดีครับ